สวัสดีจ้าทุกคนทุกท่านจ้า วันนี้ มาเดินเที่ยว มาเดินเที่ยวกันจ้าวันนี้ มาเดินเที่ยวที่สวนสาธารณะอีกจ้า บรรยากาศดีมากเลยจ้า ก็จะเป็นช่วงเย็นจ้าทุกคนเนี่ย บรรยากาศต้นไม้ แล้วก็วิวทิวทัศน์ต่างๆก็ ร่มรื่นสบายตาจ้ะทุกคน ชอบมาเดินเที่ยวมากเลยจ้ะ ยามเย็นๆนะจ้ะทุกคน บางทีป้าก็ออกจากบ้านมาก็ เนี่ยจ้ะมาสูดอากาศสดชื่นจ้ะ ก็จะมีนกมีปลา มีอะไรอยู่ใน ในน้ำนั่นนะจ้ะ นกก็เยอะ ปลาก็เยอะจ้ะ บรรยากาศ วิวทิวทัศน์สวยๆจ้ะ บรรยากาศดีๆเนาะ วันนี้ก็ พาทุกคนมาเที่ยว จันทบุรีแล้วก็ เที่ยว ปาร์คจ้ะ สวนสาธารณะ บางมุมก็ ยังไม่ได้ถ่ายเนาะ เนี่ยก็ถ่ายมุมต่างๆของ สวนสาธารณะ มองไปไกลๆนู่นก็จะเห็นภูเขาจ้ะ ต้นไม้ก็ร่มรื่นมากเลยจ้า ก็จะมีเสียงนกร้องดังมากเลยจ้ะ แต่ว่าก็จะมีเสียงผู้คนเสียงเพลงเสียงอะไรอย่างเงี้ย ป้าก็ปิด ปิดเสียงไว้จ้ะ มานั่งบรรยายนี่ละจ้า บรรยากาศดีๆจ้ะ สวนเขาเอ่อสวนสาธารณะตรงนี้เขาจะกว้างมากเลยจ้ะทุกคน เดิน ป้าเดินไม่รอบหรอกจ้ะ แต่ว่ามีคนมาออกกำลังกายเยอะ เนี่ยจ้ะวิวก็ บรรยากาศก็เนี่ยนกบินมั่งอะไรบ้าง ก็สวยงามมากจ้ะ ภูเขาอยู่ไกลๆ แล้วก็แสง แสงอาทิตย์บ้างเมฆเมฆบ้างอะเนาะ ก็ชมกัน สบายๆจ้า เมืองจันทร์ป้าป้าว่าน่าอยู่มากจ้ะ อุดมสมบูรณ์แล้วก็สถานที่ท่องเที่ยวก็เยอะจ้ะ บรรยากาศก็ดีๆจ้ะ เนี่ยจ้ะก็จะมีตึกอาคารต่างๆอยู่ด้านนอกอะจ้ะด้านนอกถนนนะนะ ถนนฝั่งนู้นนะจ้ะ ทางนู้นก็จะเป็นด้านข้างๆอะจ้ะ เนี่ยตรงนี้ก็จะมีรู้สึกมีกระรอกนะ แต่ว่าป้าซูมภาพ อาจจะไม่ค่อยเห็นนะ เกาะต้นไม้แล้วก็ เดี๋ยวเขาก็จะวิ่งขึ้นไปข้างบนจ้ะนั่นน่ะนิดๆเห็นนิดๆอะจ้ะ ธรรมชาติดีมากเลยจ้ะ เดินเล่นแบบสบายๆนะตรงนี้นะ มองภาพบรรยากาศก็เนี่ยกว้างจ้ะ เนี่ยจ้ะมุมนี้ก็จะสวยไปด้วยภูเขาแล้วก็น้ำ ป้าเดินไปเดินมาก็เนี่ยมาเจอ เถาอะไรสักอย่างเนี่ย แล้วก็จะมีลูกสีแดงแล้วก็สีเขียวจ้ะ สีส้มออกแดงนะลูกที่ว่าสุกอะ ป้าก็ไม่รู้จักว่าลูกอะไรเนี่ยต้นอะไรเถาอะไรสักอย่าง สวยดีก็ เก็บภาพมาแต่ป้าไม่รู้หรอกว่าอ่า เป็นลูกอะไรเนี่ย <laughs> เนี่ยจ้ะ ก็เดิน เล่นชิวๆไปเรื่อยแล้วก็เห็นอะไรก็ถ่ายไปเรื่อยจ้ะ แล้วมาเจอนี่ละจ้ะ ลูกสีแดงๆอ่า เป็นเถาแล้วก็ดอกก็สีขาว ลูกยังไม่สุกก็จะเป็นสีเขียวจ้ะ ไม่ทราบว่ากินได้หรือเปล่า นู่นบรรยากาศยามเย็น ก็ชม นกบินผ่านบ้างอะไรบ้างจ้ะ ก็เป็นภาพที่ สวยสบายตาเนาะ ก็ผ่อนคลายจ้ะ ก็เป็นคลิปที่ว่าผ่อนคลายเนาะมาเดินเที่ยวเดินเล่น ดูนกดูน้ำแล้วก็เดี๋ยวก็จะดูปลาจ้ะ ดูต้นไม้ดูน่ะต่างๆที่ในสวนสาธารณะนี่นะจ้ะ มานั่งดูนั่ง ดูปลาตรงนี้ก็ไม่อยากลุกขึ้นกลับบ้านเลยจ้ะทุกคน เพลินจ้ะ เนี่ยจ้ะก็เป็นเวลาประมาณสักห้าโมงเย็นนะเนาะ ห้าโมงเย็นก็จะมีคนมาออกกำลังกายเยอะ ช่วงนี้เขาก็จะมีงานอยู่ด้านด้านข้างอะจ้ะเขาก็เปิดเพลงอะเนาะ ป้าก็ปิดเสียงจ้ะปิดเสียงบรรยายเอาเนี่ยจ้ะ นกทั้งนกทั้งปลา มากมายเลย ชมบรรยากาศเนาะ บรรยากาศสบายๆผ่อนคลาย เนี่ยจ้าปลา นก ปลานี่หืม เยอะมากเลยจ้ะ อยู่รอบเลยจ้ะรอบอ่าบริเวณน้ำที่สระไม่ใช่สระจ้ะที่บริเวณ ปาร์คเนี่ยจ้ะที่สวนสาธารณะเนี่ยจ้ะ เนี่ยจ้ะ ป้าก็นั่งชมเพลินไปเลยจ้ะ ก็เดินไปตรงนู้นนิดตรงนี้หน่อย ก็ให้อาหารปลากันไปจ้า ก็จะมี อาหารปลาแล้วก็จะมีขนมปังนะที่เขาโยนให้ปลานกก็ได้กินไปด้วยจ้ะ ก็ช่วงเย็นจ้ะนกเขาก็จะนั่นแหละจ้ะบินขึ้นไปบนกิ่งไม้นะ ช่วงเย็นเนี้ย บรรยากาศสบายๆจ้ะ มาผ่อนคลายที่สวนสาธารณะจ้า แต่เมฆก็นู่นละจ้ะ แต่ว่าก็ไม่ได้ตกนะวันนี้วันนี้ฝนไม่ได้ตก ป้าก็นั่งมองนู่นมองนี่ เพลินๆไปจ้ะ อีกมือก็จะสต็อปวิดีโออยู่เรื่อยจ้ะ บรรยากาศด้านหลังก็ สวยงาม บรรยากาศดีจ้ะ แต่ว่าสวยงามก็ ไม่ได้สวยงามมากมายแต่ว่าก็นะ มองธรรมชาติก็เพลินไป สวนสาธารณะที่ว่า ที่จันทบุรีอ่ะที่ว่าน่า น่ามาเดินเล่นว่างั้นเถอะ บรรยากาศดีๆจ้ะ คลิปนี้จะยาวสักหน่อยนะทุกคน ขอบพระคุณมากๆนะทุกคนจ้า ขอบคุณทุกๆกำลังใจนั่นแหละจ้า ที่มาติดตามรับชมป้าเนาะ ตรงนี้ก็จะเจอปลาดุกจ้า ปลาดุก ปลาดุก ตัวโตมากเลยจ้ะ มีเป็นฝูงเลยจ้ะทุกคน ปลาดุก ป้าซูมภาพอ่าไม่ค่อย ไม่ค่อยถึงเท่าไหร่ ก็มีนกบินผ่านบ้างอะไรบ้างเนาะ เนี่ยจ้ะ ปลาเต็มหมดเลยจ้ะ ก็ผ่อนคลายเนาะ ผ่อนคลาย ดูปลาดูน้ำดูนก บรรยากาศดีมากเลยจ้ะ เนี่ยจ้ะ กลุ่มปลา กลุ่มปลาของปลาดุก ปลาดุกตัวใหญ่มากเลย เนี่ยจ้ะ ตรงนี้ก็มีจ้ะ บรรยากาศดีๆ บรรยากาศดีๆจ้ะ บรรยากาศยามเย็น มาเดินเล่นชิลๆ แล้วก็ ชมนกชมปลาชมต้นไม้ เนี่ยจ้ะ ปลาเขาก็ทยอยแตกฝูงแล้วเนาะ ปลาดุก ตัวใหญ่ๆจ้ะ ตัวใหญ่ <laughs> ป้าก็พูดตัวใหญ่ๆ ตัวใหญ่จ้ะ ตัวใหญ่มากเลยจ้ะ ปลาดุกฝูงเนี้ยจ้ะ นี่ก็เป็นปลาอีกนั่นละจ้ะ มีเยอะจ้ะ มานั่งชมนี่เพลินเลยจ้ะป้าเนี่ย นั่งชมแบบ เป็นชั่วโมงชั่วโมงก็ไม่เบื่อจ้ะ ตรงสวนสาธารณะเนี่ยเนาะ เนี่ยแสงอาทิตย์ก็ ห้าโมงกว่าๆแล้ว ป้านั่งอยู่สักพักใหญ่ๆก็ สักพักใหญ่ๆป้าก็กลับจ้ะ แต่ก็ชมไปเรื่อยๆจ้ะ ก็ถ่าย ปลาแล้วก็ให้อาหารปลา เต็มไปหมดจ้ะ ฝั่งนู้นเขาจัดงานจ้ะที่เห็นน่ะสีขาวๆนู่นนะจ้ะ มุมนี้ก็จะเป็นมุม ออกกำลังกาย เยอะมากตรงเนี้ยเครื่องเล่นออกกำลังกายนะ ป้าก็มาถ่ายต้นไม้ต้นนี้จ้ะ ป้าก็ว่าสวยแล้วก็ มายืนแพลนกล้องอยู่ตรงนี้จ้ะ ด้านหลังป้าก็จะมีคนออกกำลังกายอยู่เยอะจ้ะ ชมวิวบรรยากาศของ จันทบุรีจ้าจันทบุรี จันทบุรี บรรยากาศดีๆจ้าช่วงเย็นๆ นู่นละจ้ะฝั่งนู้นที่มีกระโจมสีขาวเขาก็จัดงานเปิดเพลง ป้าก็ไม่ได้เดินเข้าไปดูจ้ะว่าเป็นงานอะไรเนาะ ก็ถ่ายอยู่ ฝั่งในสวนสาธารณะเนี่ยจ้ะ ก็จะมีเนี่ยจ้ะดอกไม้สีเหลืองก็ สวย ท้องฟ้ายามเย็นจ้า ต้นไม้ต้นนี้มองมีเสน่ห์มากเลยป้าก็มองอะไรก็สวยไปหมดจ้ะ ตรงนี้ก็จะมาชมปลาแล้วก็เจอเนี่ยจ้ะเขาเรียกอะไรอะไข่หอยใช่ไหม เนี่ยจ้ะสีชมพูนั่นน่ะ แล้วก็จะมีปลาว่ายน้ำเล่น บริเวณนี้ด้วยจ้ะ ตรงนี้ขนาดเขาไม่ได้ให้อาหารปลานะแต่ว่าปลาก็อาจจะจะว่ายน้ำเล่นอยู่บริเวณเนี้ยเต็มเลยจ้ะ วิวบรรยากาศก็เนี่ยจ้ะ ตอนเย็นก็ ก็สวยไปอีกแบบจ้ะ เนี่ยจ้ะปลาน่ะ ตัวใหญ่ๆมากเลยป้าก็ไม่ทราบเหมือนกันว่าตัว ปลาอะไรนะตัวใหญ่แบบ ก็จะมีเนี่ยปลาเนี่ยปลาอะไรปลาดุกมั้งไม่ใช่ <laughs> เพ่งมองจ้ะ ปลาดุกก็จะมีแต่ว่า ก็ถ่ายผ่านมาแล้วจ้ะ เนี่ยจ้ะบรรยากาศท้องฟ้าก็ ร่มรื่นสบายตามองแล้วก็ สบายใจเนาะ มาเจอปลาเนี่ยจ้ะปลาสีส้มเนี่ยจ้ะ ก็ ว่ายน้ำเด่นอยู่ตัวเดียวเนี่ยจ้ะเพราะว่า ก็เห็นมีอยู่ตัวเดียวเนาะตัวใหญ่มากเลยจ้ะปลาตัวเนี้ยปลาตัวสีส้มเนี่ยจ้ะ ว่ายน้ำอยู่กับ ปลาอื่นๆเนาะ ก็ชมปลาเพลินๆกันจ้า นกก็บินผ่านกล้องก็นะ รู้สึกว่าสวยมองดูธรรมชาติ มันเป็นธรรมชาติดีจ้ะ ก็ชมผ่อนคลายกันนะ คลิปนี้ก็พาเที่ยว ชมนกชมปลาชมไม้ชมท้องฟ้าจ้ะ ชม บรรยากาศผ่อนคลายเนาะสบายๆจ้ะ ชมปลาสีส้ม นู่นหนีไปแล้วจ้ะ หนีเข้าไปอยู่กับ ปลาที่เป็นสีดำอะเนาะ ก็จะไม่ค่อยเห็นเขาบางทีเขาก็จะขึ้นมาขึ้นมาให้เห็น แต่พอเวลาเราเอากล้องลงไปถ่ายเนี่ยเขาจะ <laughs> เขาจะหนีจ้ะบางที เนี่ยจ้ะ ปลาเยอะแยะเลยจ้า ก็ชมกันเพลินๆจ้ะทุกคน ป้าก็นั่งมองจ้ะ นั่งมองปลานี่แหละจ้ะ มองปลาบ้าง มองท้องฟ้าบ้าง ก็ผ่อนคลายเนาะ เนี่ยจ้ะ ตรงนู้นฝั่งนู้นจ้ะ เขากำลังจัดงานอยู่จ้ะ เปิดไฟ อ่า ก็ช่วงห้าหกโมงเย็นก็ยังไม่มืดเท่าไหร่จ้ะ ก็จะเห็นแสงไฟนิดๆหน่อยๆจ้ะตรงนั้น แสงอาทิตย์ก็กำลังจะลับขอบฟ้าจ้ะ ขอบฟ้าสี สีส้มอะจ้ะ นู่นน่ะ สะท้อนน้ำสวยมากเลยจ้ะ ชมบรรยากาศสบายๆกันจ้า วันนี้ เนี่ยจ้า ขนมปัง ขนมปังให้ปลาจ้ะ นกก็ได้กินด้วยจ้ะบางทีนะ นกเขาก็ได้กินขนมปังบ้าง แล้วก็อาหารปลาจ้ะ บางทีก็จะลอยอยู่ก็นกก็ได้กินด้วย ก็ชมบรรยากาศกันเพลินๆจ้ะป้าขอขอบพระคุณทุกๆคนทุกๆกำลังใจนะ ที่ชมมาถึงท้ายคลิป ขอบพระคุณมากๆจ้า ขอขอบพระคุณจากใจจริงๆจ้า ตรงนี้ก็จะเป็นวิวบรรยากาศท้องฟ้าสีสวยมากเลยจ้า ท้องฟ้างดงามมากเลยจ้า ใกล้จะค่ำแล้วจ้า จะค่ำแล้ว จะค่ำลงค่ำลงแล้วอีกวันหนึ่งจ้าขอขอบพระคุณจากใจจริงๆจ้ะทุกคน ถ้า เอ่อ ที่มาติดตามรับชมป้านะ ขอขอบพระคุณมากๆเลยจ้ะ ขอบคุณ ขอบคุณ ขอบคุณจริงๆจ้ะ ปลาเยอะแยะเลยจ้ะ ขอบคุณกำลังใจทุกๆคนทุกๆท่านนะนะ ที่มา ติดตามรับชมป้าเนาะ ขอบพระคุณมากๆจริงๆจ้ะ ป้าก็จะหาวิวสวยๆบรรยากาศดีๆ มาฝาก ทุกคนทุกท่านนี่ละจ้ะ บางคลิปก็อาจจะเป็นสวนผลไม้ บางคลิปก็อาจจะเป็น ทะเล หรือวัดหรืออะไรต่างๆนะ ที่จันทบุรีเนี่ยจ้ะ ก็จะนำเสนอ ว่าที่จันทบุรีนี่ สถานที่ตรงไหน ตรงไหนมีอะไรบ้างนะเนาะ ก็ส่วนมากก็จะเป็นบรรยากาศดีๆอะจ้ะ เนี่ยจ้ะ นกอยู่ด้านหลังนะ ยืนถ่ายนกจ้ะ ถ่ายกล้องหน้าติดตัวเองนิดหน่อย มืดแล้วจ้าทุกคน ขอบพระคุณมากๆค่ะ ขอบพระคุณมากๆค่ะ ขอบคุณมากๆจ้าทุกคนทุกๆกำลังใจ สวัสดีจ้า สวัสดีจ้า Thank you thank you บ๊ายบายจ้าทุกคน บ๊ายบาย บ๊ายบาย ขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณจากใจจริงๆจ้า ขอบพระคุณมากค่ะ บ๊ายบาย บ๊ายบาย พบกันใหม่ในคลิปหน้าจ้าทุกคน ขอบพระคุณมากค่ะ